มาอีกแล้วนะคะ ช่วงป้ายยาของเราวันนี้นะคะ วันนี้เรามีนี่มาป้ายยากันนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ เป็นเครื่องนะคะ ไม่ใช่เครื่องหนีบผมแต่อย่างใดนะแต่อาจจะหนีบได้นะ แต่อันนี้เราจะนำมาซีลถุงคุกกี้นั่นเองนะคะ วิธีการใช้ง่ายมากๆน้องจะอันเล็กแค่นี้เองนะคะ ก็เสียบปลั๊กเลย แล้วก็เปิดนะคะ เปิดความร้อนให้ไฟมันติดสีแดงแบบนี้นะคะ มันก็จะร้อนเร็วมากนะคุณผู้ชม ใช้เวลาซีลถุงแค่แป๊บเดียวเสร็จเลยนะคะนี่มีคุกกี้ทั้งหมด สามสิบสอง ชิ้นด้วยกันนะคะ เราก็จะใช้เวลาในการซีลปากถุงคุกกี้แบบนี้เนี่ยไม่ยากเลยนะ วันนี้คุกกี้ที่เรานำมาเป็นตัวแบบนะจะเป็นบราวนี่คุกกี้แบบนี้นะคะ ใส่เข้าไปในถุงซีลแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะซีลปากถุงตรงนี้ได้เลยนะคะร้อนอยู่ที่ประมาณ สิบ สิบห้า วินาทีนะคะ นี่ก็คือร้อนแล้วสามารถซีลได้แล้วนะคุณผู้ชม วิธีการก็คือเราไม่ต้องใช้เวลานานเลยแค่แบบ หนึ่งวิอะแค่นั้นเองเสร็จแล้ว นี่นะคะ เสร็จแล้วแค่หนึ่งวิเท่านั้นเองไม่ต้องใช้เครื่องมือแบบว่าแพงๆเลยนะ วิธีการก็คือง่ายๆเลย จับปากถุง พลิกหน้าพลิกหลังหนีบสองด้านซ้ายขวานะคะ เสร็จแล้วนี่ มันง่ายมากแล้วมันก็รวดเร็วมาก ใช้เวลาในการทำงานแค่แป๊บเดียวเองนะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเป็นเครื่องกดกดแบบกิโยตินอันนั้นก็คือใช้เวลานานเหมือนกันนะคุณผู้ชม เวลากดต้องนับหนึ่งถึงห้าอะไรเงี้ยก็คือใช้เวลามากกว่านี้ ใช้เวลาประมาณห้าวินาทีเลยนะ ต่อซองต่อถุงนะคะ อันนี้ก็คือเร็วมาก สำหรับใครสายคุกกี้นะ หรือว่าจะนำไปแพ็คขนมชนิดอื่นๆนะก็แนะนำนะ เครื่องซีลแบบเครื่องหนีบผมอันเล็กๆแบบนี้ ใช้ได้ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ไม่ต้องมีไส้อะไรเปลี่ยนให้มันยุ่งยากวุ่นวายนะคะ ก็คือมีแค่ตัวมันเสียบปลั๊กไฟแค่นั้นเลย ง่ายมากๆ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลาไม่นานเลยเสร็จเรียบร้อยใช้เสร็จก็ปิดแค่นั้นเองถอดปลั๊กเก็บได้เลยนี่นะคะ แนะนำเลยสำหรับใครสายคุกกี้นะคะทำขนมที่ต้องใส่ถุงซีลนะคะ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ